อุ๊ยแกนโยบายเบอร์สองเขาเลิศดีนะ
จริงจริงจริงเบอร์หนึ่งก็เลิศนะ สโลแกนปังมาก
แกจะเลือกเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ
สวัสดีครับพี่เป็นตัวแทนจากพรรคเบอร์หนึ่งนะครับวันนี้พี่จะมาหาเสียงนะครับสโลแกนนะครับไม่เด็ดไม่ดังไม่ทำนะครับ นโยบายหนึ่งนะครับจัดแถวให้น้องๆตอนเช้า
สวัสดีค่ะ พี่มาจากพรรคเบอร์สองนะคะ สโลแกนพี่มีอยู่ชื่อว่าเลิกกักแล้วรักเบอร์สองก่อนนะเตง นโยบายมีอยู่ว่า หนึ่งห้องน้ำสะอาดนะคะ ซึ่งพี่จะมีสบู่นำมาแลกแต้มกับพี่ได้ค่ะ
น้องๆอยากได้เงินปะ
อยากได้สิพี่
อืมอย่าลืมเลือกพี่นะ
ได้เลยพี่
แป้งอย่าลืมเลือกพี่นะ
ได้เลยพี่แต่อย่าลืมเงินหนูนะ
เออหน้าไม่ลืมหรอก
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
ผลการเลือกตั้งนะคะ ผู้ชนะเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ
เฮ้ย ดีใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรของมันแน่อยู่แล้ว
ครูคะขออนุญาตค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
คือหนูเห็นพี่บอสเขาติดสินบนนะคะ
หึจริงเหรอ
จริงค่ะหนูมีหลักฐานให้ดูด้วยค่ะ นี่ค่ะ
หืม แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวครูจัดการเองขอบใจมากนะลูกที่มาบอกครู ฮัลโหลบอส เธอมาหาครูที่ห้องธุรการหน่อยนะ ครูมีเรื่องจะคุยกับเธอ
ครูเรียกผมมาในวันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ
ที่ครูเรียกพวกเธอมาในวันนี้ เพราะว่าครูจะคุยกับพวกเธอเรื่องที่เธอทุจริตการเลือกตั้ง
ครูอย่าพูดแบบนี้นะครับครูพูดแบบนี้ครูมีหลักฐานหรือเปล่า
นั่นสิครับ
เชี่ยรู้ได้ไงวะ
พวกเธออาจคิดว่าสิ่งที่พวกเธอทำเป็นสิ่งเล็กๆไม่สำคัญอะไร แต่พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าการทุจริตอ่ะมันก็เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆที่เรามองว่าไม่สำคัญอะไรนี่แหละค่ะ ถ้าเราปล่อยมันเป็นเรื่องปกติมันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติทั้งที่มันไม่ควรปกติหรือเกิดขึ้นเลยนะคะนักเรียน
ผมขอโทษครับครู
ครูจะปลดเธอออกจากประธานนักเรียน
ไม่ได้นะครูผมไม่ยอม
เธอควรรู้นะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากการกระทำของเธอ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแจ้งนักเรียนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการปลดพรรคเบอร์หนึ่งออกจากการเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน โดยที่ครูจะให้พรรคเบอร์สองขึ้นมาเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนแทนพรรคเบอร์หนึ่งค่ะ เนื่องจากได้มีการทุจริตการเกิดขึ้น เธอมีอะไรจะพูดกับเพื่อนหรือเปล่า
พี่ก็อยากที่พี่มาในวันนี้พี่อยากจะมาขอโทษน้องๆทุกคนครับที่พี่ได้ทำผิดพลาดไป พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนให้โอกาสพี่ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย กินอะไรอ่ะ เหมือนบุหรี่เลย เฮ้ยนั่นมันว่ากับหมาไม่นา ว่าแล้วกลิ่นบุหรี่มาจากไหน พี่ หนูเห็นพี่ว่างกับพี่มัมดูดบุหรี่อยู่หลังห้องน้ำ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวพี่ไปจัดการให้
ค่ะ
เฮ้ยทำอะไรน่ะ เฮ้ยระวังมาไปงงอย่าตามมา เฮ้ยไปทางโน้น
ครูคะเราจะทำยังไงกับสองคนนี้ดี
เดี๋ยวให้สอบ
คุกซะเลยดีไหม
เดี๋ยวให้สอบเนี่ยเก็บขยะโรงเรียนเลยดีกว่า
จัดไปครับจารย์
งั้นเดี๋ยวในวันศุกร์นี้เดี๋ยวเราจัดกิจกรรมอบรมการต่อต้านยาเสพติดกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดนะคะ โดยที่ครูจะให้พี่สภานักเรียนนะคะ อธิบายถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด ให้นักเรียนทุกคนได้รับรู้ในวันนี้นะคะ
ยาเสพติดดั่งเข็มทิศที่คอยทิ่มแทง ในทุกๆ ครั้งที่เราเสพเข้าไปมีเงินนำไปซื้อสิ่งพวกนี้ ก็เท่ากับนำเงินไปเผาให้มลายสูญ หากเสพในสถานที่ราชการ มีโทษปรับ ห้าพัน บาท หรือจำคุก หรือทั้งจำทั้งปรับ ฉะนั้นไม่สูบ ไม่เสพ ชีวิตดี รอคุณอยู่ในทุกๆวัน เราไม่ควรทุจริตเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการมา การทุจริตที่เรามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆ ไม่ได้สำคัญอะไร มันก็เป็นการทุจริตเล็กที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หากเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่ไม่ควรปกติ และเรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียว ต้องอาศัยความร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เยาวชน
พลเมือง
คุณภาพ
ต้านทุจริต
ต้านทุจริต